อีกที่หนึ่ง90 วันนะครับ สูงสุด 90 วันเลย จอง 1,000 รับเงินกลับบ้าน 100,000 บาทที่นี่ทำให้ได้นะครับ Toyota Hilux Revo 2.4 Z Edition นะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราพามาดูกันเลยนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เต็นท์รถยนต์กอริลลาคาร์นวนครน้ำในวันนี้อยู่ผมเซลภูมิรถที่เรามารีวิวในครั้งนี้นะครับเป็นบอกเลยว่าเป็นโฉมใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวนะฮะจัดให้เลยนะฮะกับเจ้าตัวนี้นะฮะ Toyota Hilux Revo 2.4 Z Edition นะครับมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยนะฮะไฟนะครับอันดับแรกนะครับเริ่มที่ไฟเลยนะครับไฟดีไซน์สวยงามมากนะฮะดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากนะครับไฟเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะฮะแบบโครเมียมนะฮะแบบนี้เลยสวยงามมากนะครับผมตัดกับสีของตัวรถนะฮะให้ทำให้ดุดันขึ้นนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือว่าคันนี้นะครับลงแม็กให้ใหม่นะครับเพิ่งใส่แม็กมาเองนะฮะเปลี่ยนที่เรานะครับผมแม็กมาใหม่พร้อมกับยางมาใหม่ด้วยนะครับผมคันนี้นะครับก็ ไฟเลี้ยวนะฮะติดมาให้ตรงกระจกมองข้างนะครับ ดู ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันบ้างดีกว่านะฮะเราก็ไปอยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าทัศนวิสัยนะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะฮะไม่สูงจนเกินไปไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับกำลังดีเลยนะฮะสำหรับทัศนวิสัยต่างๆนะฮะ อ่ะไฮไลท์ที่เลขไมล์สักนิดหนึ่งนะครับเลขไมล์เพียง 20,000 เท่านั้นผมบอกเลยว่าคันนี้นะฮะวิ่งน้อยมากนะครับเทียบป้ายแดงแต่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะฮะก็มาดูในส่วนของด้านข้างนี้นะฮะก็กระจกนะครับสามารถพับไฟฟ้าได้อีกด้วยนะฮะปรับแบบไฟฟ้านะฮะพับแบบออโต้นะขึ้นลงจัดให้เลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับบังคับง่ายกว่าเดิมเยอะนะฮะหน้าจอทัชสกรีนนั่นเองนะครับรองรับ FM AM นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ เวลาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับสามารถจิ้ม เบอร์โทรได้อีกด้วยนะสำหรับรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้จัดมาให้นะครับหากว่าคุณ เปิดใช้งานนะครับ USB นะครับสามารถเชื่อมต่อ USB iPod ได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับที่จัดมาให้เลยนะฮะ แอร์ปรับแบบ manual นะครับแอร์ปรับแบบ manual นะครับเกียร์ก็ระบบเกียร์เป็น manual 6 speed นะครับคันนี้จัดมาให้นะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะดีไซน์เป็นยังไงนะฮะว่าจะโฉบเฉี่ยวแค่ไหนและจะจุของได้เยอะหรือเปล่านะฮะโอเคไปดูกันเลยในส่วนของด้านหลังนะครับไฟก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ built-in อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะฮะไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะ built-in อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับคันนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดมาให้นะครับผมด้ามจับนะครับด้านเปิดปิดนะฮะท้ายรถนะครับก็จะเป็นสี ดำนะครับผมบอกเลยว่าเปิดปิดง่ายนะฮะคันนี้นะฮะจัดมาให้เลยนะครับอ่ะ ก็ราคาของเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo 2.4 Entry นะครับ Z Edition นะฮะพี่คันนี้ราคาอยู่ที่ 500,000 นิดๆเองนะครับผ่อนไปเลยนะ 10,000 บาทสูงสุด 84 งวดนะครับใช้เงินออกรถเพียง 1,000 บาทนะครับผ่อนอีกทีหนึ่ง 90 วันนะครับสูงสุด 90 วันเลยนะฮะโอ้โหผมบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจนั่นก็คือ จอง 1,000 รับเงินกลับบ้าน 100,000 บาทที่นี่ทำให้ได้นะครับที่เต็นท์รถยนต์กอริลลาคาร์ของเรานะฮะสำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับเป็นปี 21 นะน้องใหม่ป้ายแดงนะครับสนใจพิมพ์ชื่อพิมพ์เบอร์โทรมาได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเบอร์โทรของผมเองนะครับ 0924478888 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจเต็นท์รถยนต์กอริลลาคาร์ของเราด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ